สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Glocal Digiradio เป็นประจำทุกวันพุธ 13:30 น.โดยประมาณถึง 14 นาฬิกานะคะ FM 107.25 MHz ค่ะพนิดาจงสุขสมสกุล วันนี้อยู่กับอาจารย์ชนินทร์ ชมะโชตินะคะ ท่านนายกสมาคมผู้ผลิตสารคดีไทย อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เราก็มีการคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ โดยเฉพาะเรื่องราวที่เป็นมรดกโลกของประเทศไทยจะว่าได้ ถือได้ว่าเป็นน้องใหม่ไหมคะอาจารย์ เพราะว่าศรีเทพเนี่ยถือเพิ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับใช่ครับล่าสุด อันนี้เราก็รู้สึกว่ามันเป็นเมืองโบราณอดีตเมืองโบราณที่ยิ่งใหญ่มากก็เลย คิดว่าน่าจะทำสารคดีออกมาให้คนได้เห็นว่าความเจริญในยุคนั้นมันเป็นยังไงมีอะไรบ้างนะครับก็เลย เริ่มศึกษาหาข้อมูลแล้วก็เริ่มทำครับ
ค่ะช่วงแรกที่อาจารย์ได้ชุดข้อมูลมาเนี่ย มันต้องมี เขาเรียกว่ามีภูมิหลังอะไรก่อนไหมที่เราถึงจะเข้าใจได้ว่าศรีเทพเนี่ยน่าสนใจน่าเข้าไปค้นหาน่าเข้าไปทำสารคดีขึ้นมาค่ะอาจารย์คะ
ก็เบื้องต้นมันก็ มีข้อมูลเพียงแต่ว่ามันเป็นอาณาจักรโบราณ เมื่อ 1,200 ปีก่อนเนาะ นะครับก็บางท่านก็บอกว่าเป็น เมืองหลวงจุดศูนย์กลางของทวารวดียุคทวารวดีนะบางท่านก็บอกว่าไม่ใช่แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นเมืองนครรัฐโบราณในสมัยทวารวดีแน่นอนนะครับ เจริญรุ่งเรืองในพุทธศตวรรษที่ 12เนาะเรื่อยมาจนถึง 18 19นะแล้วก็สูญหายไป แต่เบื้องต้นรู้ประมาณนี้นะเราก็ต้องไปหาข้อมูลจากหนังสือ จาก หนังสือมีหนังสือต่างๆมากมายที่คนศึกษาเรื่องนี้มานานแล้วนะครับเป็นสิบสิบปีก็ ค้นคว้าข้อมูลจากตรงนั้น แล้วก็เริ่มหารายละเอียดทั้งหมด นะครับ
คือด้วยระยะเวลาของมันก็คือตั้งแต่ 12 ยาวมาจนถึง 18
ใช่
ก็ยาวนานมาก
ยาวนานมากใช่
ต้องทิ้งอะไรหลายๆอย่างไว้ในนั้นแน่นอนอาจารย์ไปเจออะไรมาบ้างคะอาจารย์คะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโบราณสถานที่ค้นพบนะครับที่ดังๆก็มีเขาคลังหน้าเขาคลังนอก เขาข้างในเขาข้างนอกแล้วก็เจดีย์ ปราง <coughs> ศรีเทพปางสองพี่น้องนะครับปางฤาษี นะไอ้ที่หลักๆเนาะตอนนั้นก็จะเป็นพื้นที่โบราณสถานที่ยังไม่ได้ขุดอีกเยอะนะครับพื้นที่มันกว้างขวางมากแต่หลักๆที่ประมาณนี้ก็อลังการแล้วนะครับอลังการแล้ว มันจะเห็นว่าแต่ละเจดีย์แต่ละแห่งเนี่ยโบราณสถานแต่ละแห่งเนี่ยมันก็เป็นคนละศาสนาเนาะ มันมีทั้งฮินดูมีสาวนิกายมีเขมรผสมผสานแล้วเขมรโบราณ มีทั้งเถรวาทนะครับเขาข้างใน แล้วก็มหายานเขาข้างนอกอะไรเงี้ยมันจะปนเปกันอยู่ มันค่อยๆเติบโตกันทีคนละยุคคนละสมัยเนาะแต่จริงๆมันมีคนมาอยู่ตั้งก่อนหน้านั้นแล้วคือบริเวณเมืองศรีเทพเก่าเนี่ย เขาค้นพบโครงกระดูกของมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์นะก่อนที่จะเกิดเมืองศรีเทพเนี่ยมันมีคนมาอยู่ก่อนแล้วนะครับ และคนในยุคนั้นเนี่ยก็มีหลักฐานทางโบราณคดีจากหลุมศพเนี่ยเราพบว่า เขามี สร้อยลูกปัดเนาะเป็นหินคาเนเลียนซึ่งไม่มีในพื้นที่นั้นแต่ว่ามันเป็น หินที่อยู่ในอินเดียตอนใต้ก็แปลว่าคนยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายนั้นน่ะติดต่อกับอินเดียแล้วนะครับคือ ขนาดไม่มีถนนหนทางในการติดต่อกันได้เนาะก็เป็นเรื่องที่แปลกมากจนกระทั่ง เริ่มเติบโตเป็นเมืองขึ้นมาในศตวรรษที่11 12แต่ก่อนนั้นนั่นมีคนมาอยู่แล้วครับ
คือเขาเคยบอกว่าเพชรบูรณ์เนี่ยน่าจะเคยอยู่ใต้ทะเลมาก่อนเพราะมันก็มีจำนวนเปลือกหอยค่อนข้างเยอะมาก
อืม
ข้อสันนิษฐานเนี้ยมันน่าจะเกี่ยวเนื่องไปจนถึงศรีเทพด้วยหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นดินแดนใกล้เคียงกัน
ไม่น่าจะถึงคือในเมื่อพันกว่าปีก่อนน่ะน้ำทะเลลุกขึ้นมาถึงประมาณสระบุรี
อืม
นะประมาณนั้นสระบุรีมันยังไม่ถึงศรีเทพนะครับอยู่แถวๆนั้น คือในสารคดีจะเห็นเราทำแผนที่เห็นว่าน้ำทะเลมันลุกขึ้นมาตอนกลางของภาคกลางตอนบนเลยนะครับ ในยุคนั้นเนี่ย เมืองเมือง นั่นเหตุผลว่าทำไมเมืองคูบัวซึ่งเป็นยุคทวารวดีถึงอยู่ติดทะเลเป็นเมืองท่าปัจจุบันนี้เป็น อำเภอหนึ่งในจังหวัดนครปฐมใช่ไหมคูบัวราชบุรีเนาะซึ่งอยู่บนบกแล้วแต่ว่าในอดีตเป็นเมืองท่าก็แบบว่าทะเลมันขึ้นมาถึงตรงนั้นนะครับ อืม
อืมคือพอเราได้ลงไปทำสารคดีเนี่ยความพิเศษของคนที่ทำรายการสารคดีก็คือจะรู้เรื่องราวตรงนั้นเนี่ยที่มันลึกลงไป
อืม
มากขึ้นต้องถามว่าแล้วคนไทยด้วยกันล่ะอาจารย์คนในชุมชนล่ะ แล้วส่วนใหญ่ใครสนใจประเด็นเรื่องของศรีเทพ
อืม
ตรงนี้ค่ะอาจารย์คะ
ก็ <coughs> ส่วนใหญ่ก็จะเป็น คนทั่วๆไปหลังจากที่ประกาศเป็นมรดกโลกเนี่ยนักท่องเที่ยวก็มาเยอะเนาะ
ค่ะ
ทางอุทยานประวัติศาสตร์บอกว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาวันละเป็นหมื่นคนนะในยุคที่ได้รางวัลมรดกโลกเนี่ย
เป็นหมื่นเลยเหรอ
เป็นหมื่นหมื่นวันเป็นหมื่นแน่นไปหมดนะจนชาวบ้านแถวนั้นก็ขายดิบขายดี
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็ค่อยซาลงซาลงซาลงไปเรื่อยๆจนปัจจุบันก็เหลือน้อยมากนะครับจะสนใจเฉพาะ นักโบราณคดีเท่านั้นเองนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าคนไม่ค่อยสนใจพวกเมืองแบบนี้อยู่แล้วคนไทยเนาะ
มันไม่มีการเล่าเรื่องป่ะมันเลยทำให้ไม่รู้จะเข้าไปแล้วไปดูอะไร
อืมอืม
เช่นถ้าเด็กๆหรือคนรุ่นใหม่อาจารย์เข้าไปอ้าวมันก็เป็นแค่ซากปรักหักพังของโบราณคดี
อืม
ทีเนี้ยพอมันไม่มี storytelling อ่ะ
อืมอืม
คนก็ไม่รู้จะไปดูอะไร
ใช่ซึ่งอันนี้เป็นอันหนึ่งคือ
ค่ะ
ข้อมูลที่จะอยู่ในพื้นที่เนี่ยมันอาจจะต้องปรับปรุงเล่าเรื่องให้สนุกกันนั้นเนาะนี่พอเป็นป้ายของราชการเนี่ย มันก็แค่บอกพื้นว่าเป็นยุคสมัยไหนเป็นอะไรบ้างแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องเล่าที่จะเล่าให้ดูสนุกสนุกนะ มันก็เลย คนไทยไม่ได้อ่านด้วยไม่ชอบอ่านด้วยก็ ก็ถึงต้องมีเจ้าหน้าที่เป็นนักโบราณคดีภาคสนามที่จะคอยเป็นไกด์อธิบายให้ฟังพอนักโบราณคดีเขาเล่าเป็นเรื่องเป็นราวมันก็สนุกใช่ไหมคนดูจะเพลิดเพลินกว่างั้นตอนนี้คือว่าเขาจะมี เป็นรถไฟฟ้าเนาะวิ่งพอรถเต็มปุ๊บก็มีเจ้าหน้าที่เดี๋ยวนี้คนขับรถเองก็เป็นมัคคุเทศก์ได้ก็คือจะเล่าประวัติของพื้นที่ต่างๆที่เขาพาไปชม อย่างเงี้ยก็ทำให้คนมีความรู้มากขึ้นนะใช่ต้องเล่าเรื่องถึงจะสนุก
อืม
อืม
ซึ่งอนาคตข้างหน้าต่อไปเนี่ยจังหวัดเนี่ยจะต้องมีงบประมาณส่วนหนึ่งต่อการบูรณะปฏิสังขรณ์รวมไปถึงการพยายามจะ mock up ภาพสถาปัตยกรรมขึ้นมา
อืมอืม
แล้วก็ทำ storytelling
อืมอืม
โดยเฉพาะพลังของสื่อเนาะอาจารย์นะอนาคตมันน่าจะต้องมีเรื่องของการขับเคลื่อนการเล่าเรื่องลงในโซเชียลมีเดียต่างๆด้วย
อืมอืม อืมอืมใช่ใช่
ใช่ไหมคะเพราะอย่างสารคดีที่อาจารย์ทำเนี่ยก็เท่าที่ทราบคือออกอากาศทางไทย PBS
อืม
ช่องทางเดียว
ใช่
แต่อาจจะมี ออกทางโซเชียลมีเดียด้วย
เออ ไม่ออกโซเชียลเพราะว่ามันจะขายต่างประเทศเรื่องขายไปได้แล้วตอนนี้นะครับก็คือออกไม่ได้ก็ต้องขายต่างประเทศก่อน
อ๋อ ก็คือเราขายขาดเลยให้กับ
ใช่ใช่
ทางไหนคะ National หรือว่า
ไม่เป็น distributor จากอังกฤษนะชื่อ TVF เขาก็ไปจัดจำหน่ายทั่วโลกอีกทีร้อยกว่าประเทศ
อืมอันนี้คือความเข้าใจเนาะของคนไทยคือเนื่องจากเราอะพยายามจะเสพสื่อที่มันราคาไม่แพงหรืออาจจะเป็นเสพการเสพสื่อคือคอนเทนต์ราคาที่แบบไม่มีต้นทุนอะไม่มีราคาบนออนไลน์แต่ว่าสารคดีที่อาจารย์ทำเนี่ย
ใช่ อืม
มันสามารถขายเหมือนขายผลิตภัณฑ์ได้
อืม
และขายไปตลาดต่างประเทศด้วยต้องถามว่าทำไมตลาดต่างประเทศทุกวันนี้ยังคงสนใจสารคดีอยู่คะอาจารย์คะ
คือก็มองว่าสารคดีมันเป็นงาน อันเขาเรียกมันเป็นงานที่ educate คนให้ความรู้คน เพราะฉะนั้นในต่างประเทศเนี่ยสารคดีสำคัญมากตลาดสารคดีต่างประเทศใหญ่มากนะครับ มันไม่เหมือนบ้านเราซึ่งไม่ค่อยเสพเรื่องนี้เท่าไหร่เพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็คือผู้ผลิตสารคดีส่วนใหญ่ก็จะมุ่งเป้าไปสู่ต่างประเทศมากขึ้นแต่แน่นอนว่า topic มันต้องขายตลาดโลกได้ต้องตั้งคำถามเสมอว่า ทำไมเขาถึงจะมาซื้อเราเรื่องอะไรต้องมาซื้องานของเรานะมันต้องมีความแตกต่างจากงานทั่วๆไปที่เขามีอยู่ในโลกให้ได้นะอย่างบังเอิญเรื่อง ตัวศรีเทพเนี่ยเนื่องจากมันเป็นงานมรดกโลกนะเพราะฉะนั้น มันจะมีช่องเฉพาะเกี่ยวกับ World Heritage อยู่เลยในยุโรปซึ่ง ตรงนี้ก็เป็นตลาดหนึ่งที่คนจะเฝ้าดูเรื่องพวกนี้นะครับก็จะมีงาน World Heritage ทั่วโลกที่จะปรากฏอยู่ในช่องนี้ขณะเดียวกันก็จะมีช่องพวก History Channel ซึ่งก็สนใจงานประเภทนี้เหมือนกัน แล้วตลาดโลกเองเนี่ยก็จะสนใจงานสารคดีเยอะ บ้านเราจะไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับเนื่องจาก มันไม่ค่อยถูกจริตคนไทยเนาะ สารคดีมันก็เลยเพราะว่ามันอาจจะดูไม่สนุกก็ได้ใช่ไหม
เป็นเพราะ มันยาวด้วยเนาะอาจารย์
มันยาว
at least อย่างน้อยต้องดูประมาณ30นาทีขึ้นไป
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม ซึ่งการผลิตงานลักษณะนี้มีราคาเนาะมีต้นทุน
อืม
ไม่ว่าจะค่าเดินทางค่าตัดต่อค่าที่พัก ทุกอย่างเลยมันคือต้นทุนในการผลิตหลายๆคนนะชอบดูคอนเทนต์ที่มันอยู่บนออนไลน์หรือจนบนมือถือแล้วก็ดูอะไรก็ได้ที่เขาป้อนเข้ามาแต่บางทีเนี่ยภายใต้คอนเทนต์นั้นน่ะ
อืม
อาจจะไม่ได้จริงทั้งหมดก็ได้
อืมอืม
คืออาจจะแบบมี AI เข้ามาเนาะวันนี้เนี่ย
ใช่
โลกทุกวันนี้ความน่ากลัวแล้วก็อันตรายเราก็คุยกันก่อนเข้ารายการวิทยุเนาะว่าเดี๋ยวนี้ AI ก็สามารถที่จะ สร้าง story ขึ้นมาด้วยตัวของเขาเองแล้วโดยไม่ต้องมีมนุษย์ไปแสดงด้วยซ้ำไปใช่ไหมอาจารย์
อืม อืมอืมใช่
แค่เอา คอนเทนต์ใส่แล้ว prompt ใส่มันก็เล่าเป็นเรื่องขึ้นมาเลย
แต่ในสารคดีเนี่ยเนื่องจากมันเป็น เรื่องราวที่เป็นข้อเท็จจริงเพราะฉะนั้น มันจะใช้ AI ทำยากมากเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะสร้างขึ้นมาเป็น AI ได้มันต้องเป็นเรื่องจริงที่ถ่ายทำเท่านั้นยกเว้นกรณีที่ จะพูดถึงอดีตอย่างเงี้ยใช้ AI เข้ามาช่วยสร้างภาพในอดีตได้แต่ตัวเนื้อหา เพียวๆของตัวสารคดีเนี่ยทำ AI ไม่ได้แน่นอนมันจะเฟกเลยทันทีถูกไหมฮะเพราะมันเป็นเรื่องจริงมันไม่เหมือนหนังจินตนาการที่จะทำอะไรก็ได้ AI สร้างไงก็ได้แต่สารคดียังไงก็ต้อง ถ่ายทำด้วยมนุษย์ แน่นอนเพราะใช้ AI เมื่อไหร่มันจะกลายเป็นไม่ใช่สารคดีเลยเป็นเรื่องแต่งขึ้นมาทันที
อืมเพราะว่าด้วย
อืม
basic ของมันด้วย concept ของสารคดีก็คือความจริง
ใช่
ดังนั้นเนี่ยสารคดีจึงต้อง made by human made อะคือเป็นคนผลิตขึ้นมาเท่านั้น
ใช่ ใช่
แต่ถ้าเมื่อไหร่ once คุณเอา AI เข้าไปใส่นั่นหมายความว่ามันคือการ ทำบันเทิงคดีไปแล้ว
ใช่เป็นภาพยนตร์ไปแล้วไม่ใช่
เป็นภาพยนตร์ใช่ไหม
เป็นเรื่องเฟกแล้วนะครับ
เป็นเรื่องแต่งขึ้นมานะคะ
ใช่คือมันจะต้องถ่าย ชุมชนถ่ายชาวบ้านที่มีปฏิสัมพันธ์กับคนดูอยู่เหมือนเดิมประกอบอาชีพเหมือนเดิมเราไม่สามารถจะ AI มาสร้างเขากำลังนั่ง ซอทอเสื่อได้ถูกไหมเพราะมันเป็นภาพหลอกทันทีมันไม่ใช่คนจริง
อืม
แต่ถ้าเราเล่าเรื่องไว้ในอดีตเขาเคยทำมาก่อนเมื่อ80ปีที่แล้ว อย่างนี้มันสร้างภาพให้คนจินตนาการได้คือ มันอยู่การสร้าง AI ด้วยภาพสร้าง AI เนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงข้อเท็จจริงแต่เราสร้างให้คนดูเข้าใจง่ายขึ้น แทนที่จะให้คนดูจินตนาการ พื้นที่นี้เมื่อ50ปีที่แล้วอาจจะ AI ช่วยสร้างได้อย่างเงี้ยได้เป็นภาพนิ่งออกมานะครับ เป็นภาพนิ่งกันได้เป็นภาพวาดอะไรเงี้ยได้ แต่ถึงขนาดภาพเคลื่อนไหวมันก็จะหลอกๆอยู่เหมือนกันอืม
อืมมันยัง hallucination เนาะมันก็คือยัง
ใช่
ยังหลอนตาเราอยู่ คือบางทีแขนขาไปอีกทางหนึ่ง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือต้องดูดีๆอะคือคนที่ผลิตงานบ่อยๆอะค่ะ
อืมอืม
จะดูภาพพวกนี้เป็น
อืมอืม
จะดูความละเอียด จะดูว่ามันต่อเนื่องไหม มัน continue ไหม
อืม
มันเล่าเรื่องด้วยภาพ ภาพกับเสียงต้องไปด้วยกันด้วย
อืมอืม
บางทีภาพเสียงเนี่ยมันไม่ได้เป็นทิศทางเดียวกัน
อืม
อันนี้ก็คือเรื่องหนึ่งที่ เราเองก็ในฝั่งคนทำงานด้านสื่อเนาะอาจารย์ เราอยากก็ฝากไว้ให้กับทุกคนเลยเวลาที่จะบริโภคสื่ออะค่ะ ซึ่งเราเข้าใจว่า ด้วยความที่เงินมันหายากเนาะอาจารย์เนาะเขาก็บอกว่า
อืม
เอ้ย จะเอาเงินไปซื้อ เพื่อจะดูแค่นี้หรอ ไม่เห็นจำเป็นเลย เอาเงินไปซื้อข้าวดีกว่าอะไรเงี้ยอาจารย์
อืมอืมอืม
มันก็เลยเป็นข้อขัดแย้งระหว่างคนที่ทำงาน เชิงคุณภาพ
อืม
ต้นทุนสูง เลยทำให้ วงการของคนทำงานด้านสื่อค่ะ โดยเฉพาะสื่อทางสารคดีเนี่ย หรือเดี๋ยวนี้กระทั่งภาพยนตร์เอง ก็ถูก เขาเรียกว่าปั่นป่วนไปด้วย
อืมใช่ใช่
ใช่ไหมคะ มันตลาดมันไม่แมสเหมือนเมื่อก่อน
อืมอืม
อาจารย์มองจากประสบการณ์ที่อาจารย์ทำงานอยู่ในแวดวงเนี่ย30 กว่าปีเนาะ38 ปีได้ไหมอาจารย์ประมาณนี้ค่ะ
อืมได้ได้
อาจารย์มองความเปลี่ยนแปลงของมันอย่างไรบ้าง แล้วเราจะ ปรับกันอย่างไรดีค่ะ
ก็คือ มันก็เปลี่ยนไปตาม การพัฒนาการของเทคโนโลยีเนาะซึ่งเราไม่คงไม่ปฏิเสธเทคโนโลยีเพียงแต่ว่าจะใช้มันยังไง ให้เหมาะสมที่สุด แต่ไงผมจะไม่ห่วงเรื่องสารคดีเรื่องการใช้ AI ในสารคดีเพราะว่ามันใช้ยาก ความที่มันจำกัดมันต้องเป็นเรื่องจริงทั้งนี้มันเลยยากทันทีเลยมันไม่เหมือนภาพยนตร์ เดี๋ยวนี้ภาพยนตร์มันสามารถใช้ AI สร้างทั้งเรื่องได้โดยที่ไม่ต้องมีผู้แสดงแม้แต่คนเดียว อย่างที่จีนเนี่ยสร้างหนัง AI เรื่องแรกเนี่ยความยาวเป็นชั่วโมงโดยที่ ไม่ได้ถ่ายทำไม่ได้เซตไม่ได้สร้างฉากไม่ใช่ต้นทุนเลยนอกจาก จ่ายค่าโปรแกรมรายปี แต่ทำหนังมาได้เป็นชั่วโมงอันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบ แทบจะเกิด disruption ในวงการภาพยนตร์เลยแหละ ซึ่งต่อไปถ้าเกิดมันทำกันมากๆเนี่ยผมคิดว่ามันก็อาจจะ ลดทอนความเป็นภาพยนตร์ ในอดีตไปเนาะคือแทนที่เราจะต้องมานั่งดูดาราที่เล่นเข้าถึงบทบาท เข้าถึงอารมณ์ดูสีหน้าสีตามันอาจจะไม่จำเป็นแล้วเพราะว่า AI ทำได้หมด แต่ไงผมคิดว่ามันก็ไม่ใช่มนุษย์อะเนาะมันดูแล้วไม่น่าจะอินยกเว้นเป็นภาพยนตร์ไซไฟซึ่งมันไม่มีจริงในโลกอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้ดูตื่นตาตื่นใจได้ ตามความสามารถของ AI แต่ละตัวเนาะแต่สารคดีนี่ไม่ห่วงเลยเพราะว่า ใช้ยากมาก AI ถูกไหมครับยกเว้นอย่างที่บอกคือแค่จำลองภาพในอดีตเท่านั้นเองซึ่งอันนี้เป็นไปได้ และควรจะทำ สมัยก่อนเวลาเราพูดถึงเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่ มันผ่านไปแล้วหลายสิบปีเนี่ย ที่เคยทำก็คือว่าจ้างเขาวาดเป็นภาพวาดซึ่งเหลือเสียตังค์เยอะมากเดี๋ยวนี้ก็นั่งติ้มอยู่หน้าคอมพิวเตอร์สั่งมัน5 วิมันวาดมาเสร็จเลย เราแค่สั่งว่าขอเป็นภาพ fine art มันก็ออกเป็น fine art สวยเหมือนจริงมากนะครับซึ่งอันนี้แหละมันน่ากลัวที่ว่า แต่ถ้ามันใช้ให้เป็นแล้วใช้ให้เหมาะสมเนี่ยผมว่าทำให้สารคดีมันมีคุณค่าขึ้นด้วยซ้ำไปถูกไหมเพียงแต่ว่ามันก็อาจจะทำให้คนที่มีอาชีพด้านนี้ตกงาน
อืม
<laughs> มากขึ้นด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ไหม
อืมใช่
เพราะว่าไอ้อย่างสารคดีของคนไทยที่ขายในตลาดต่างประเทศได้แล้วมีชื่อเสียงก็คือเรื่อง โรงเรียนเป็ดใช่ไหม
อืมยักษ์อะคาเดมี่
Duck Academy อันนั้นน่ะโอ้โห นิยมมาก
ซึ่งอันนั้น AI สร้างไม่ได้เห็นไหม AI มันสร้างไม่ได้ใช่
อ้าวมันไปสร้างเป็ดมาเดิน
ไม่ได้ไม่ได้
อ้าวมันก็อาจจะสร้างเป็ดไล่ทุ่งเดินก็ได้นะอาจารย์
ไม่ได้มันไม่ธรรมชาติมันไม่ของจริงไง
แต่มันก็ไม่ใช่เป็ดของจริง
เออมันต้องเป็ดจริงคนเลี้ยงคนจริงๆถูกไหม
อ้าวมันก็แต่ว่า AI ก็ทำ score ambient ทำ music ทำ
เราถ้าทำเพลงได้ทำเอฟเฟกต์ได้ใช่
sound effect พวกนี้ได้ แต่มันก็ไม่มีลิขสิทธิ์ไหมอาจารย์มันจะไม่ได้ลิขสิทธิ์ป่ะถ้าเราใช้ AI
ไม่ดิมันก็มันอยู่ที่มันถือเป็นลิขสิทธิ์เพราะว่ามันเกิดจาก prompt ของเราไง
อ๋อเหรอ
เราเป็นคน prompt ขึ้นมามันไม่ได้ไปลอกเลียนแบบใครถูกไหมล่ะ
อ๋อ อ๋อ
อย่างของศรีเทพเนี่ยอาจารย์ก็ใช้ AI ใช้ภาพวาดนะในพูดถึงอดีตว่าคือในบทบอกว่า เกิดความเปลี่ยนแปลงเหตุผลที่ศรีเทพศูนย์ที่ สูญสิ้นไปเนี่ยมันเหตุผลหนึ่งคือเกิดการปฏิวัติเรื่องการเดินเรือในอดีตในยุคศตวรรษที่10หรือ11เนี่ยจีนเริ่มส่งออกมากขึ้นนะมีการเปลี่ยนแปลงมากมาย ศรีเทพเราผมเวลาพูดถึงประเด็นเรื่อง การพัฒนาเรื่องการเดินเรือเรื่องการส่งออกของจีนเนี่ย เราจะเอาภาพอะไรมาใช้อะถูกไหมมันถ่ายไม่ได้งั้นเราก็ใช้
อ่า
บอกให้ AI ช่วยวาดหน่อยบอกว่าให้ช่วยวาดท่าเรือในประเทศจีนในศตวรรษที่ 11
อ่า
เห็นสินค้าที่เป็นเครื่องถ้วยเครื่องลายครามสังคโลก ให้แสงยามเช้านั่นเนี่ยคือ prompting ที่เราคิดเนี่ยมันก็สร้างตาม prompting ของเราที่เรา ยิ่งเราใส่รายละเอียดมากขนาดมุมกล้องขนาดแสงขนาดอะไรเนี่ยขนาดเลนส์เนี่ย ทำได้ตามคำสั่งเราเลยอันนั้นมันก็คือเป็น prompting ลิขสิทธิ์ของเราที่เราใส่ลงไปและเมื่อภาพวาดนี้มันไปปรากฏในสารคดีเราก็กลายเป็นลิขสิทธิ์ของเราทั้งเรื่องนั่นแหละเพราะเกิดจากการเราสั่งขึ้นไปมันไม่ได้ก๊อปปี้ภาพอื่นมา ถูกไหม
อืมประเด็นสำคัญกว่านั้นอาจารย์คะเด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยจะต้องใช้ AI ผสมกับทักษะของการทำงานด้านการผลิตสื่อ เขาก็ต้องรู้จัก
อืม
basic ของการผลิตก่อน เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าอาจารย์จะต้อง
ถูกต้องถูกต้อง
prompt ลงไป ต้องบอกมุมกล้อง บอก
ใช่ บอกมุมกล้องบอกความเคลื่อนไหวกล้องบอกทิศทางแสงใช่ไหมคือต้องมีทักษะด้าน
มุมกล้องบอกความเคลื่อนไหวกล้องอ่ะ
production งั้นทำไม่ได้เลยออกมาแห้งแห้งเลย
เออมันก็ออกมาเป็นแท่งเล็กๆของมัน
ใช่ ใช่มันต้องบอกเลยว่าแสงหลังยามเช้าผ่านม่านหมอก กล้องเคลื่อนจากซ้ายไปขวาใช้เลนส์ประมาณ 135มิลลิเมตรข้างหลังเบลออะไรอย่างนี้คือมันต้องสั่งด้วยภาษา production
เหมือนเราเขียนสคริปต์ไหมอาจารย์
ให้คนไม่ ใช่ใช่ใช่เหมือนเขียนสคริปต์เหมือนเขียนสคริปต์เลยเพราะฉะนั้น
อา
prompting ภาพหนึ่งเนี่ยยาวมากนะไม่สิบสิบบรรทัดนะ
อ๋อ
มันไม่ใช่คีย์ง่ายๆ
แต่แล้วอาจารย์ต้องซื้อโปรแกรมนั้นเป็นรายเดือน
ใช่ใช่ต้องจ่าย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 รายปีมันถึงจะทำได้ดีที่สุดถูกไหมเพราะถ้าเป็นของฟรีเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดใช่ไหมอาจจะทำได้แค่
อา ทำไม่ได้
Full HD แต่ต้องการภาพ Full K 4K อะมันก็ไม่ได้มันต้องจ่ายตังค์แล้วอาจจะมันอาจจะสร้างยาวไม่ได้อาจจะแค่3
อ๋อ
วิ4 วิอะไรเงี้ยของฟรีใช่ไหม
แจกชิมว่างั้น
ใช่
ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งเนาะที่เราไม่ปฏิเสธแต่เราอยู่ด้วยกันกับเขาซึ่งเขาเป็นสมาชิกใหม่
ใช่คือฉลาดฉลาดที่จะใช้
ใช้เขาอย่าไปให้เขาใช้เราแต่เขาบอกว่าอีก2ปีไม่ถึง2ปีแล้วด้วยเนี่ย
ใช่ ใช่
Google อะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาแล้ว
อืมตอนนี้ก็มีแล้วตอนนี้ก็มีแล้วตอนนี้ที่อาจารย์ใช้คือจะใช้
แจ็คสัน ใช่ไหม
Google AI นะ ที่วาดภาพเนี่ย
อ๋อ Agentic ป่ะต่อไปอนาคตข้างหน้ามันจะเป็น Agentic AI ใช่
อืมใช่คือมันสามารถที่จะเอา Google AI วาดภาพแล้วจะเอาจากวาดภาพเสร็จแล้วเราไปให้โปรแกรมอื่นการสร้างภาพเคลื่อนไหวก็ได้
ค่ะ อืม
อืมเดี๋ยวนี้มี
ก็คือใช้งานร่วมกัน
ใช้งานร่วมกันใช่
ค่ะคือจริงๆต้องตามไปดูสารคดีศรีเทพออกอากาศวันแรกวันไหนนะคะอาจารย์คะ
25 ตุลาวันเสาร์
25 ตุลาคมวันเสาร์ทาง
10 โมงเช้าชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะทางไทย PBS เวลา 10 นาฬิกานะคะ
ใช่
แต่จริงๆก็คือเขาก็คงลงย้อนหลังให้เราแหละความยาวประมาณ60นาที
52
52นาทีซึ่ง
ยาวมาตรฐานโลกกันแหละอืม
ค่ะความยาวของสารคดีมาตรฐานโลกนะคะซึ่งเราเองก็หวังว่าสารคดีศรีเทพก็จะเป็นหนึ่งในการที่จะผลักดันและกระตุ้นให้คนไทยหันกลับมาเห็นว่า เมืองเราประเทศเรามีความสำคัญ
อืมอืม
รุ่งเรืองมาตั้งแต่ในสมัยอดีต
ใช่
อย่าทะเลาะกันเองที่สำคัญเลย
อืม
พยายามเชื่อมโยงจิตวิญญาณด้วยกันโดยเฉพาะประเด็นปัญหาชายแดนระหว่างประเทศนะคะที่
อืม
ต้องบอกว่าศรีเทพเองก็เป็นจุดกำเนิดของเขมรเหมือนกัน
ใช่ใช่
ภายใต้ความเชื่อ
คือต้องมันต้องเข้าใจว่าในยุคหนึ่งเนี่ย อิทธิพลของเขมรโบราณเนี่ยมันแผ่กระจายมาถึง Southeast Asia เลยแหละมันเขายิ่งใหญ่ในอดีต แต่เขมรโบราณกับเขมรปัจจุบันนี่มันคนละกลุ่มกันเนาะ
ค่ะ
เออใช่แต่ว่ามันก็เป็นชนชาติหนึ่งอะที่เจริญรุ่งเรืองอยู่ในศตวรรษที่18 17 18แถวๆเนี้ย ซึ่งมาจริงๆแล้วเขมรโบราณนี่มาหลังศรีเทพนะศรีเทพเกิดก่อน งั้นตัวพระนครสมัยพระเจ้าชัยวรมันเนี่ยมันเกิดที่หลังศรีเทพด้วยซ้ำ
อือฮึ
นะจึงดูศรีเทพมีเริ่มต้นศตวรรษที่11 12 13ใช่ไหม ส่วนเขมรโบราณอิทธิพลเข้ามา17 18 19ศตวรรษที่
อืม
จนทั้งสูญสลายไปต้นศตวรรษที่19 แต่ว่าก็ยังหลงเหลือความเป็นรูปศิลปะเขมรอยู่ปัจจุบัน
ค่ะ
ก็เป็นชนชาติที่ยิ่งใหญ่ชนชาติหนึ่งซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับชนชาติกัมพูชาในปัจจุบัน แค่นั้นเอง
<laughs> ก็ปิดท้ายกันในรายการ Glocal Digiradio นะคะ กับเรื่องความขัดแย้งระหว่างชายแดนประเทศ ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ควรขัดแย้งกัน เพราะเรา
ใช่ใช่
ต่างคนต่างก็มาจากที่กำเนิดเดียวกัน วันนี้ลาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังกันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ